วิธีใส่ซิมนะคะ ซิม ซิม ซิมหนึ่งอยู่ตรงนี้ เรา เลื่อนลงมามันจะดังแกะ แล้วเราก็เปิดตรงนี้นะคะ งัดขึ้น นี่ค่ะ งัดจากตรงนี้ขึ้น นี่ค่ะ นี่ ขึ้นมา แล้วเราก็ใส่ซิมตามรูป รูปเขา บอกว่า ให้ใส่ด้านนี้ เราต้องวาง วางให้มัน พอดี แล้วก็ กดลงมา แล้วก็ดันขึ้นมา อย่างนี้ ให้มันมีเสียงแก๊ก อันนี้คือมันล็อกได้ ถ้าเอาออกก็ทำเหมือนเดิมค่ะ ลง แล้วก็งัดขึ้น ฝั่งนี้งัดขึ้นนะคะ แล้วถอดซิมออก แล้วก็ถอดซิมออก นี่ค่ะ แล้วก็ล็อกไว้เหมือนเดิม มันก็จะดังแก๊ก อันนี้ก็ทำเหมือนกันค่ะ ซิมที่สอง เอาลงมา แล้วก็เปิด เปิดจากข้างบนตรงนี้ค่ะ เนี่ยค่ะ มันก็จะออก แล้วก็ใส่ตามรูป รูป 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 รูปที่เขา บอกมาเลย แต่ เวลาใส่ต้อง ต้องใส่ให้มันตรงช่องนะคะ แล้วก็ ดังแก๊ก นี่คือได้ เอาออกก็เอาเหมือนเดิมค่ะ แกะดังแก๊ก แล้วก็ แกะฝั่งนี้ เอาซิมออก เนี่ยค่ะ ง่ายๆ แล้วก็ ใน ในแบตนะคะ ให้ดึงขั้ว สีเหลืองนี้ออกก่อน แล้วค่อยใส่ ใส่ เข้าไป